ความปังของ Miss Universe Thailand ในยุคของบอสณวัฒน์นะคะ สปอนเซอร์ขึ้นมอบเขาเรียกว่าอะไร ซื้อสปอนเซอร์ไปแล้ว 115 ล้านในวันนี้ ยังไม่รวมลิขสิทธิ์จังหวัดอีก แล้วภาพรวมในการแถลงข่าววันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง จริงหรือเค้กที่บอสกับแม่แอน ดีกันโกรธกันแบมบี้จะขยี้ให้ฟังค่ะ ภาพรวมในวันนี้นะคะ หลายคนก็รอดูการแถลงข่าว Miss Universe Thailand รอดู production รอดูการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ส่วนตัวมองว่าก็ สมฐานะแล้วก็สมความเป็นบอส บอสคือเขาคือเรื่อง production เขาไม่ยอมน้อยหน้าใครอยู่แล้ว การโชว์ก็ภาพรวมการเปิดนี่ให้มากเลย แสงสีเสียงยอม แล้วบอสก็ออกมา speech ว่าจริง ๆ แล้วนะคะ อยากรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเขาสองคนก็คุยกันมาโดยตลอดเป็นระยะระยะ ส่วนเรื่องโกรธกันไหมเนี่ย ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเพื่อนนะคะ ที่จะมีหยุดคุยบ้างไม่หยุดคุยบ้าง บอสบอกว่าเข้าไปคุยกับแม่แอนตอนไหนหลังจากรู้ว่าแม่แอนเนี่ยซื้อ Miss Universe มา แล้วก็บอสรู้สึกสะใจมากที่ ซื้อมาจากคนต่างชาติได้นะคะ ก็ยังดูยังห่างๆยังห่วงๆเพราะว่าลิขสิทธิ์ก็ยังอยู่กับลิขสิทธิ์ MUT เนอะตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดจะซื้อไหมเพราะลิขสิทธิ์ยังอยู่กับแม่ปุ้ย TPN ก็ศึกษามาพอสมควรจนจบเม็กซิโกบอสก็เลยเข้าไปคุยอย่างเป็นทางการว่า จะอยากได้หรืออะไรก็ไปคุยก็เป็นลักษณะของบอสเนี่ยแหละแล้วก็เก็บเป็นความลับก็คือปิดบ้านปิดประตูไม่ให้พนักงานอยู่ก็คือทุกคนเป็น p r i v a t หมดเลยเธอเข้าใจไหมส่วนแม่แอนทำไมถึงเลือกองค์กร MGI ให้ลิขสิทธิ์ 5 ปีนะคะ แม่แอนบอกว่าบอสมีความพร้อมในทุกเรื่องconnection ผู้คน production แสงสีเสียง แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความพร้อมที่สุดนะตอนนี้ คือการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่แม่แอนคนเดียว แม่แอนบอกงี้เนาะ การตัดสินใจอยู่ทั้งบอร์ดผู้บริหารทั้งหมดที่ทั้งนิวยอร์กทั้งเม็กซิโกนะคะ ก็ทุกคนเลือกบอส ถามว่ามีคนมา bid เยอะไหมมีคนมา bid เยอะมากนะคะ แต่ว่าทุกคนเลือก MGI เพราะว่าดูมีความพร้อมไปหมดเลย ส่วนเรื่องเจ้าภาพอ่ะเจ้าภาพก่อนอ่ะเจ้าภาพในเมืองไทยก่อนนะ เจ้าภาพจังหวัดก็คือภูเก็ตนะคะ ก็มีการเก็บตัวในภูเก็ต การจัดประกวดก็จะเริ่มแต่มิถุนาจนไปถึงสิงหานะคะ 23 สิงหาน่าจะเป็น final นะ ถ้าจะไม่ผิด น่าจะ final ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็มีรอบชุดประจำชาติ รอบ prelim ต่างๆ ไปเก็บตัวที่ภูเก็ต ส่วนเรื่องจัด Miss Universe ในประเทศไทย พี่นักข่าวก็ถามว่า บอสจะได้มีโอกาสร่วมจัดไหมบอสบอกว่าอ่ะพูดตามตรงเลยก็มีการให้คำปรึกษาบ้าง ถ้าคุณแอนเห็นถึงศักยภาพ อยากให้ร่วมจัดหรืออะไรใด ๆ ก็ มีความคิดว่าอยากจัดอยู่แต่ว่าทุกอย่างต้องไปอยู่ในบอร์ดผู้บริหารผู้ถือหุ้นต่างๆ อะไรการตรวจสอบมันเยอะมากที่จะลงทุนไปหลายร้อยล้านหลายพันล้านเธอเข้าใจไหมก็ภาพรวมก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนเรื่องการโกรธกันไหมอะไรกันไหมเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันก็ มีไม่คุยกันบ้าง คุยกันบ้าง เอาเป็นว่าฉันสรุปเลยนะ ทางองค์กร Miss Universe เนี่ยเห็นความพร้อมของ MGI อ่ะความพร้อมทุกด้านอย่างที่ฉันบอกไป เลยได้เป็น MGI New Era Boss ก็ได้เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ 5 ปีในราคา 180 ล้านบาทนะคะ 5 ปี 2025 26 27 28 29 ก็เรามารอดูความปังกัน ส่วนเรื่องคนมง ลักษณะคนมงเนี่ย แม่แอนก็แบบอยากได้เป็นความเป็นไทยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจัดที่ไทยก็เรามาลุ้นกันว่าใครที่จะเป็นคนแรกของบอสณวัฒน์พวกเธอคิดว่าใครจะเป็นคนมงคนแรกของบอสณวัฒน์คอมเมนต์พูดคุยกดหัวใจกดติดตามฉันด้วยนะคะ